เนี่ยครับที่เอามาถวายกันอีกเนาะ
กำลังชาร์จอยู่นี่กำลังชาร์จอยู่ แต่ยอมรับเลย ตี 5มันก็ยังติดทุกดวงมันมี
ตี
drop เลย
สว่างถึงตี 5อยู่ใช่ไหม
ติดไม่ใช่ว่าไม่ drop มันหลีลงแต่มันไม่ดับ
ก็เบาลงอยู่แต่ไม่ดับเนาะ
แต่มันไม่ดับ
สวัสดีครับนะครับผมพี่หนูนี่นะครับผมนี่ครับยางที่เหลือเนาะ
เพราะว่า
จากรัฐบาลเอามาให้ครับ
ที่เราดูเนี่ย มันเราเห็นแบตมันไงตอนที่
สวัสดีทักทายมัดรวมค่ะนะครับผม
เราจะซื้อ
นะครับด่านยาวๆครับพี่หนูนี่บอก <laughs> โคเยอะมากโคเยอะมากโคยาวเลยนะ <laughs> เรามองหาอยู่ว่ายังไงดี วาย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 นะครับผมขอบคุณเพื่อนชบาครับสมัครรายเดือนอีก1 เดือนนะครับผม
เยอะเลย
ขอบพระคุณมากครับนะครับผม เป็นไงครับท่านมหาลองโยกดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เรายกมาคิดดูเราใครจะใส่ใครจะกิ่ง มันนักมากเลยนะ
เราต้องมหาเราต้องเขียนไว้ด้วยว่าห้ามกิ้งเล่น <laughs> ห้ามเขียนเล่นเด้อ
ห้ามเล่น นักนะ คนเดียวไม่ไหวจริงคนเดียวไม่ไหว่
หนูนี นะครับผม
ขนาดพระตัวใหญ่ยังเทียบไม่ไหว
ใช่ไหมพี่อาพร5ค่ะสวัสดีครับพี่อาพรครับหรือว่าพี่อามาพรเราเนาะนะครับผม นะครับสวัสดีครับบ่าวตุ
สูงความสูงอยู่ที่
้ ยจากพี่อามาพรครับ
4 เมตร 50
อ๋อที่ต่อมาใหม่ใน4 เมตร 50ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือเราต่อใหม่นะครับเพราะว่าเส้นหนึ่ง6 เมตรเราเอา ตัดมาแบ่งครึ่งเรามาต่อใหม่เนาะเรามาต่อใหม่ครับ
ว่ามันไม่พ้นรถ
พี่ยุพินจ้านะครับผมขอบคุณพี่หนูนีด้วยนะครับผมที่พี่หนูนีได้ทำบุญร่วมกันมาเนาะนะครับผม 1,000 บาทเนาะ
แม้ รอบนอกก็ได้สูงมีมดนาไป
นะครับขอบพระคุณคุณพี่ยุพินนะครับผมเจ้าภาพใหญ่นะครับผมขอบพระคุณ
เอา
นะครับแล้วก็พี่อามาพรเนาะ
ไปนี่พระไป ต้นเสาไฟไป
ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเอาไปไงเนาะมาลุ้นกันนะครับ
โอนลงก่อน
<laughs> ไหวไหม
แล้วหาสายหลอดพระจะอยู่ปลาย
เรามาลุ้นกันนะครับ
เอาไปเลย
คิดถึงตอนเป็นเด็กเด้ได้เห็นแบบนี้ดีใจหลายแล้วแต่ยางรถมากิน <laughs> ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณครับนะครับผม สวัสดีพี่ทุกท่านด้วย ยังไม่เลิกงานคุณยุพินใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะจากพี่ออฟครับนะครับผม